สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับกับผมจิ๊บ SakuraNene กันอีกเช่นเคยครับตอนนี้เรามาอยู่กับเกมบังโดริเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น BanG Dream! Girls Band Party นะฮะกับการรีวิว Events ใหม่เหมือนเดิมเช่นเคยนะครับนะสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะเป็น Events ทั่วๆไปนะครับนะแต่ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงพอสมควรจริงๆนะครับนะก็เอาจริงๆคลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงไอ้ที่ยาวเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเรื่อง Events นะฮะแต่เพราะว่าคือเมื่อวันก่อน BanG Dream มีการอัปเดต patch ใหม่นะครับเรียกว่าเป็น patch ใหม่เวอร์ชันใหม่นะครับก็จะมีของใหม่เข้ามานะฮะอย่างน้อยก็ 2-3 อย่างนะครับนะก็เดี๋ยวเราเริ่มแรกกันเลยดีกว่านะครับนะก็อย่างแรกเลยนะฮะถ้าใครที่ปกติใช้ลูกไฟบ่อยๆนะครับนะอาจจะใช้ประมาณ1ลูก2ลูก3ลูกเนี่ยนะครับนะคราวนี้มันมีมาใหม่ครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ มันมีเพิ่มมาอีกครับ <laughs> คราวนี้เป็นการใช้ลูกไฟ10ลูกเลยนะฮะเรียกง่ายๆว่าใช้ครั้งเดียว stamina ลูกไฟหมดพอดีเลยนะครับคือไม่เหลือเลยคือจะเป็นการใช้ลูกไฟแบบ10ลูกเลยนะครับแต่ว่าของรางวัลแล้วก็ EXP เนี่ยเรียกได้เลยว่าเยอะกว่าการใช้ลูกไฟ3ลูกถึง หลายเท่านะครับนะแต่ว่ามันจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือว่ามันสามารถใช้ได้แค่1ครั้งต่อวันเท่านั้นอันนี้คือได้รับการการันตีจากเพื่อนๆใน Discord ของผมนะครับคุณพิงเนี่ยแหละนะที่เขาบอกว่า มันสามารถใช้ได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นต่อ1วันนะแล้วก็เหมือนเขาบอกมาว่าถ้าใครสมัครนะครับนี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอเคนี่ถ้าใครได้สมัคร จะเรียกว่าเป็นบังโดริพาสก็ว่าได้นะครับนะถ้าใครสมัครบังโดริพาสเนี่ยมันจะเพิ่มเป็น40เท่าเลยนะครับนะก็คือแบบเอาเป็นว่าใครมีบังโดริพาสเนี่ยแล้วใช้ลูกไฟแบบ10ลูกครั้งเดียวเนี่ยมันก็จะกลายเป็นคูณ40ไปเลยโดยอัตโนมัตินะครับแต่ว่าก็เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นผมเคยไปตอบ ไปคอมเมนต์ว่าอย่างเนี้ยสายเติมมันก็ได้เปรียบมาสิแต่ว่าพิงก็บอกว่ามันจะเพิ่มเฉพาะแค่บูท EXP เท่านั้นนะครับส่วนเรื่องของแต้มเนี่ยคือไม่น่าจะใช่ซึ่งเรื่องนี้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าคือผมก็ ไม่ได้เติมอยู่แล้วนะครับนะสำหรับเกมบังโดรินะฮะไม่เคยเติมเลยเล่นบังโดริมาตลอด5ปีเนี่ยผมไม่เคยเติมเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะฮะใส่ฟรี 100% เนาะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะนะแต่ว่าการใช้ลูกไฟ10ลูกต่อ1ครั้งเนี่ย ถ้าเป็นสายเติมสายเทพทูอะไรประมาณนี้เนี่ย ก็โอเคอยู่นะมันก็คุ้มอยู่แหละแต่ว่า มันก็ใช้ได้แค่ครั้งเดียวใช่ไหมต่อวันเนาะ แต่ว่านั่นแหละพอแบบใช้ลูกไฟ10ลูกเสร็จปุ๊บก็ใช้ลูกไฟ3ลูกตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับหรือไม่ก็รอให้มันรี stamina รี ลูกไฟครบ10ลูกเหมือนเดิมนะก็อาจจะช่วยประหยัดได้ส่วนหนึ่งนะครับนะโอเคส่วนสายฟรีอย่างเราเนี่ยในมุมมองของผมนะ ผมรู้สึกว่ามันดูไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะครับนะเอาจริงๆมันดูไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่นะครับนะก็ยังไงเนี่ยไอ้เรื่องลูกไฟ10ลูกเนี่ยเดี๋ยว Events นี้ผมจะลองทดลองดูครับว่าถ้าใช้ลูกไฟ10ลูกแล้วเนี่ยมันเพิ่มมัน boost แค่เฉพาะ EXP เท่านั้นแต่ว่าแต้มไม่ได้ boost เนี่ย ผมมองว่าไม่ค่อยคุ้มไม่คุ้มด้วยซ้ำไปแต่ว่าถ้ามันเพิ่มแต้มด้วยเนี่ยก็โอเคอยู่นะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นไม่ค่อยมีเวลาปั่นหรือว่าขี้เกียจปั่นอะไรประมาณนี้นะฮะอย่างเช่นผมเนี่ยแหละก็ยังไงก็ต้องลองดูเนาะแต่ว่าเมื่อเราเลือกลูกไฟ10ลูกแล้วเนี่ยเราก็จะไม่สามารถเลือกลูกไฟนี่ครับ1ลูก2ลูก3ลูกได้นะครับนะคือมันล็อกเลยเนาะก็เอาเป็นว่ายังไงก็ลองทดลองดูกันแล้วกันนะครับนะใช้แล้วยังไงก็ช่วยบอกด้วยก็แล้วกันนะครับ โอเคเรื่องลูกไฟก็เรียบร้อยต่อมาก็นี่ครับชัดเจนเลยนะคือในปกติเนี่ยถ้าเป็น Events ที่เราต้องเล่น free live ห้องม่วงแบบปกติเนี่ย เราจะไม่เห็นแต้ม CP ว่าเราเก็บถึงเท่าไหร่ต้องกดเข้าไปดูก่อนถึงจะรู้ว่าแต้ม CP ของเราเนี่ยมีอยู่เท่าไหร่นะครับนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาเอามาให้เราได้เห็นกันในหน้านี้แล้วนะครับนะคือหน้าเลือกห้องเลยเนาะก็ทำให้เรารู้ว่าแต้ม CP ของเราเนี่ยเหลือเท่าไหร่นะครับนะก็ไม่ต้องกดเข้าไปในห้องม่วงให้เสียเวลาอีกต่อไปแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นระบบที่ดีอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ ต่อไปมันมีระบบหนึ่งก็คือแบบ อันนี้คือส่งมาจากใน เรียกว่าใน Discord ของผมนะครับก็คือว่า มันจะมีปุ่มเรียกว่า Check All Perfect อะไรประมาณนี้นะครับนะก็ คือแบบ ว่าไงดีอ่ะคือระบบนี้ผมยังงงอยู่นะครับก็แบบว่าเหมาะสำหรับคนที่ ทำ all perfect นะครับนะแบบพวกที่ชอบกด perfect แบบไม่ great ไม่ good อะไรพวกนี้นะครับนะก็ระบบนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าทำยังไงนะครับนะก็ คือให้เข้าไปที่รูป ตั้งค่านะครับสามเหลี่ยม3ขีดตรงนี้เนาะ แล้วก็ไปที่ตั้งค่าครับ ตั้งค่าแล้วลองหาดูก่อนนะ เดี๋ยวดูก่อนเนาะ น่าจะอยู่หัวข้อ อะไรนะเดี๋ยวดูก่อนแป๊บหนึ่ง อันนี้ไม่น่าใช่น่าจะเป็นอันนี้หรือเปล่าเนาะอันนี้เปิด MV หรือเปล่าอ๋ออันนี้ MV เนี่ยครับไม่รู้สิอันนี้ตั้งค่าเรื่องเวทีเนาะภาษาญี่ปุ่นล้วนเลย หาไม่เจอเหมือนกันผมมองอยู่ก็ มันอยู่ตรง เดี๋ยวดูก่อนรูปภาพนี่ผมยังดูงงๆอยู่นะฮะนะ ผมหาไม่เจอแฮะ มันน่าจะอยู่ตรงนี้แหละเออเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ น่าจะเป็นตรงนี้ใช่ นี่ไง นี่ไงเจอแล้วนี่ผมลืมไป เนี่ยครับก็สามารถกด on ได้นะฮะนี่ เพื่อเป็นการแบบว่าเช็ค all perfect อะไรหรือเปล่านะครับนะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันสำหรับระบบนี้นะฮะแต่ผมคิดว่าผมปิด off ก่อนละกัน ปิดไปก่อน เพราะว่าการทำ all perfect ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆนะครับ โดยเฉพาะแบบคนที่ใช้มือถือสเปคแบบกลางๆ หรือว่าต่ำๆอะไรพวกนี้นะฮะนะก็เอาเป็นว่าเราเล่นแบบ ปกติทั่วๆไปกันดีกว่านะครับนะส่วนคนที่ทำ all perfect ก็ให้ฝีมือระดับปีศาจเขาเล่นกันดีกว่านะครับนะส่วนเราก็ปิด off ไปกันแล้วกันนะฮะส่วนใครเก่ง all perfect ก็เปิดไปเลยก็แล้วกันเนาะก็น่าจะเป็นผลดีนะครับนะมันอยู่หัวข้อที่2นะครับแล้วก็อยู่ตรงนี้นะฮะนี่ตรงนี้นี่นี่ ภาษาญี่ปุ่นก็เงี้ยแหละครับมันจะดูงงๆหน่อยเนาะโอเค หาตั้งนานเจอแล้วนะครับนะไปเรียบร้อยอันนี้คือระบบใหม่เข้ามานะครับ โอเคต่อไปก็อีกระบบหนึ่งก็ถือว่าเป็นระบบที่ดีใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับนะระบบนี้นะครับก็คือเมื่อเราเล่นเพลงจบแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะว่าไงดีล่ะ คือเมื่อเราเล่นเพลงจบแล้วเนี่ย แบบดูก่อนนะผมกำลังดูในเพจบางโดริอยู่ คือถ้าเราเล่นจบแล้วเนี่ย เราก็สามารถเลือกเพลงต่อไปได้เลย โดยไม่จำเป็นต้องกลับไปที่หน้าล็อบบี้อีกต่อไป อันนี้น่าจะใช่นะครับ เห็นปุ่ม มันจะมีปุ่มสีขาวเพิ่มมา1ปุ่ม เมื่อกดคลิกไปแล้วเนี่ย ก็จะเป็นเข้าสู่หน้าเลือกเพลงเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับ คือเราสามารถเลือกเพลงแล้วก็เล่นต่อได้เลยนะฮะ ซึ่งระบบนี้เนี่ยน่าจะเหมาะกับ ไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็น single player คือเล่นคนเดียวนะถ้าเป็นโหมด multi อันนี้ยังไม่แน่ใจเพราะว่าผมยังไม่เคยลองนะ ก็ดูว่าถ้าเป็นโหมด multi เนี่ย โหมด multi เนี่ยมันมีระบบแบบนี้หรือเปล่า แต่ว่าอันนี้คือน่าจะเป็นเหมาะสำหรับโหมด single player โหมดเล่นคนเดียวมากกว่าเนาะก็ยังไงก็ลองดูกันแล้วกันนะครับ คือแบบเล่นเพลงจบปุ๊บก็สามารถกดปุ่มสีขาวตรงนั้น แล้วก็เลือกเพลงอื่นแล้วก็เล่นต่อได้เลยนะครับนะก็ถือว่าเป็นระบบที่เข้ามาใหม่เช่นเดียวกันเนาะ โอเค ก็ระบบใหม่ก็น่าจะมีเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าผมอธิบายผิดอะไรก็ต้องขออภัยด้วยกันแล้วกันนะครับ โดยเฉพาะไอ้ระบบ All Perfect นี่แหละที่ตอนนี้ผมยังงงๆอยู่นะครับนะ ก็เอาเป็นว่า ใครที่เก่ง หรือว่าแบบทำ All Perfect บ่อยๆเนี่ยก็ลองดูกันแล้วกันเนาะ อีกเรื่องนึงอันนี้ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับนะ ถ้าใครได้เข้าไปดูในตู้กาชาปองเนี่ย จะรู้สึกว่ามันแปลกๆนิดหนึ่งนะครับ นี่ เห็นไหมชัดเจนครับ ก็คือมันมีการ์ดเพียงแค่2ใบเท่านั้นเอง มันมีการ์ด2ใบเท่านั้นเองนะครับอ้าวแล้วการ์ด3ดาวมันหายไปไหนอะไรประมาณนี้คือเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีการ์ด4ดาว2ใบแล้วก็การ์ด3ดาว1ใบในตู้กาชาปองนะครับนะไม่พอในรายละเอียดของ Events หรือว่าของรางวัลนะครับนะ อันนี้ นี่จะสังเกตนะครับว่า เมื่อก่อนเนี่ยมันจะแจกการ์ด2ดาว1ใบนะครับนะแต่ตอนนี้เปลี่ยนกลายเป็นการแจกชุดแล้วนะครับซึ่งเป็นน้องโมกะนี่แหละเนาะแจกชุดนะครับนะสติกเกอร์ยังเหมือนเดิมนะครับนะแต่ว่า นี่ก็จะมีแจกชุดอีกชุดหนึ่งก็จะเป็นทางด้านของโทโมเอะนะครับนะก็แจกชุดเข้ามาเนาะแล้วก็ของรางวัลนะครับก็จะเป็นการ์ด3ดาวเพียงแค่ใบเดียวนะครับนะคือจากเมื่อก่อนเนี่ยจะมีการ์ด แจกการ์ดแจก2ใบก็คือแบบ1ใบจะเป็นการ์ด2ดาวแล้วก็ใบที่2ก็จะเป็นการ์ด3ดาวนะครับแต่ตอนนี้คือเขาเปลี่ยนใหม่นะครับนะก็เพราะว่าตอนนี้เนี่ยบังโดรินะครับนะโอเคเดี๋ยวเรากลับไปก่อนนี่เดี๋ยวดูข้อมูล skill นี่ครับข้อมูล skill ข้อมูลการ์ดแจกเนี่ยจะมีเพียงแค่ใบเดียวเองนะครับ <coughs> ก็คือ มิตาเกะรัน มีแค่รันคนเดียวเองนะครับนะเพราะอะไรครับโอเคเดี๋ยวเราจะมา อธิบายกันดีกว่านะครับนี่ของใหม่ต้องอธิบายให้หมดเปลือกนะฮะก็อาจจะเยอะหน่อยเนาะ โอเคก็คือ หลังจากนี้เนี่ยเรื่องจำนวนการ์ดทั้งกาชาและใบแจกเนี่ยก็จะลดลงในแต่ละ Events นะครับนะนี่คือตามประกาศของบังโดรินะครับนะซึ่งจะมีเพียงแค่บาง Events เท่านั้นนะครับย้ำว่าบาง Events ไม่ใช่ทุก Events ไม่แน่ว่า Events หน้าก็จะกลับมาเป็นปกตินะครับแบบตู้กาชามี3การ์ดนะครับก็คือการ์ด4ดาว2การ์ดแล้วก็การ์ด3ดาวอีก1การ์ดส่วนตัวแจกเนี่ยก็จะมีการ์ด2ดาว1การ์ดแล้วก็การ์ด3ดาว1การ์ดเหมือนเดิมนะครับแจกชุดด้วยเนาะแต่ว่า Events ครั้งนี้เขาจะแจกแค่ การ์ด3ดาว1ใบนะครับแล้วก็ชุดแจกนะครับอีก2ชุดเนาะส่วนตู้กาชาก็จะมีเพียงแค่2ใบนะครับนั่นคือการ์ด4ดาวนี่แหละนะครับนะเพื่อที่จะรองรับการอัปเดตครั้งใหญ่ครบรอบ6ปีในเดือนมีนาคมปีหน้านะครับก็อย่างที่เราทราบกันครับว่ามีนาคมปีหน้าเนี่ยบังโดริจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครั้งใหญ่เลยเรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนเลยก็ว่าได้เนาะก็เลยการที่ Events บาง Events เนี่ยจะมีการ์ดกาชาเพียงแค่2ใบและชุดแจก2ชุดแล้วก็ การ์ดแจกอีกแค่ใบเดียวก็คือการ์ด3ดาวเนี่ยมันเป็นการส่งสัญญาณบอกแล้วว่าตอนนี้บังโดริเตรียมตัวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แล้วนะครับก็ยังไงก็ปีหน้าเตรียมตัวรับแรงกระแทกครั้งยิ่งใหญ่ให้ดีก็แล้วกันนะฮะนอกจาก engine ใหม่ของใหม่แล้วเนี่ยก็จะมีวงใหม่เข้ามาด้วยเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่จริงๆนะก็ยังไงต้องเตรียมตัวกันแล้วกันนะครับนะโอเคก็ประมาณนี้สำหรับการ เปลี่ยนแปลงของใหม่ที่เข้ามาใน patch ในครั้งนี้นะครับนะโอเคเอาละต่อไปก็มารีวิวตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยกันดีกว่านะครับนะก็หลังจากนี้เนี่ยถ้า Events ใหม่มาเนี่ยแล้วแบบมีตู้กาชาเพียงแค่2ใบแล้วก็ตัวแจกอีก1ใบเนี่ยคลิปรีวิวเนี่ยก็อาจจะสั้นลงนะฮะจากที่เมื่อก่อนประมาณ10ถึงประมาณสัก13ถึง15นาทีก็จะลดลงเหลือประมาณแบบ อาจจะต่ำกว่า10นาทีก็เป็นได้นะครับเพราะว่ามันอาจจะไม่มีอะไรจริงๆเนาะโอเคมา ไอที่คลิปยาวใน Events ในครั้งนี้เนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเรื่อง Events นะฮะแต่เป็นเพราะว่าระบบใหม่ที่เข้ามานะครับนะก็ นั่นแหละของมันเยอะจริงๆนะอ่ะมาตู้กาชาปองครับเรามารีวิวกันดีกว่าครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับก็น่าจะเห็นกันแล้วนะฮะนะโอเคไปกันดีกว่าครับ มีอยู่3ตู้นะฮะช่างมันครับเราจะรีวิวตู้ Events นะฮะซึ่งการ์ดทั้งหมดนี้เป็นการ์ดไม่ limited นะครับก็อาจจะไม่จำเป็นต้องสุ่มก็ได้นะฮะนะก็รอช่วง Dream Fest หรือว่ากิรามิคิ Festival จะดีกว่าเนาะโอเคแต่ว่าถ้าใครอวยน้องฮิมาริกับสกุมิจังเนี่ยก็สุ่มได้นะครับนะโอเคเป็นการ์ดพระจันทร์ด้วยกันทั้งคู่เลยนะมาเริ่มต้นด้วยน้องฮิมาริจังนะครับเป็นการ์ดคู่การ์ดพระจันทร์นะฮะ skill ก็คือเพิ่มสกอร์ 95% แต่ว่าถ้า type ของสมาชิกทั้งวงเป็นสี พระจันทร์ทั้งหมดนะครับสีน้ำเงินทั้งหมดเลยก็คือการ์ดคู่นี่แหละนะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนเป็นการเพิ่มสกอร์ 115% แทนจนกระทั่งเมื่อกดได้เกรดลงไปก็จะลดลงเหลือเพียงแค่ 80% นะฮะเป็นเวลา 7 วินาทีนะครับนี่ส่วนชุดนะครับก็ตามที่เห็นนี่แหละนะครับนะนี่ใส่หมวกด้วยนะฮะแต่ว่าเอาหมวกมาปิดตาข้างหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าอายหรือเปล่านะฮิมาริจังเอ้ยส่วนรูปภาพนี้นะครับนี่ ฮิมาริจังสายจริงจังนะครับนะนี่ก็ถือว่าร้องเพลงอย่างแบบเต็มที่เลยนะฮะนะก็ ไม่ต้องแปลกใจนะครับนะเพราะว่าฮิมาริจังเป็นหัวหน้าวง Afterglow นะครับนะหลายคนหรือว่าบางคนยังเข้าใจผิดอยู่นะครับว่ารันจังนะเป็นหัวหน้าวงไม่ใช่นะฮะฮิมาริจังนี่แหละครับผมที่เป็นหัวหน้าวงของ Afterglow นะ อย่าแกล้งน้องนะครับนะ มาคนต่อไปก็คือสุกุมิจังนะครับนะสุกุมิจังครับสีภรรยาของซายโยนะฮะนะ <laughs> ก็เป็นการ์ดคูลเช่นเดียวกันนะครับความสามารถหรือว่า skill ก็คือเพิ่มสกอร์ 80% เมื่อมีพลังชีวิตไม่น้อยกว่า 600 หน่วยนะแต่ว่าถ้าเลือดของเราน้อยกว่า 600 หน่วยเนี่ยก็จะเป็นการฟื้นฟูพลังชีวิต 500 หน่วยแทนเป็นเวลา 7 วินาทีนะนี่ส่วนรูปภาพนี้ถือว่า สุกุมิจังเนี่ยก็นั่นแหละครับมีความมั่นใจเป็นอย่างมากชุดสวยอยู่นะ โอเคส่วนนี้นี่ไงสมแล้วที่เป็นสีภรรยาของซาโยนะครับนะนี่สุกุมิจังในวันฝนตกนะฮะร่มก็เป็นร่มแบบร่มใสๆนะฮะนั่นก็ถือว่าสวยอยู่เนาะโอเคก็ประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยแค่นี้แหละนะส่วนชุดก็ไม่ต่างกันมากนะครับนะ
ところが多すぎて。
นี่ ฮิมาริจังก็ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมนะครับนะแล้วก็น่ารักด้วย
ボーカルでは
แล้วก็สุกุมิจังนี่สุกุมิจังก็ไม่ต่างกันนะฮะ
新しいスコア楽しみだ。
ก็ชุดก็จะสไตล์ Afterglow นะครับนะประมาณนี้โอเคก็แค่นี้แหละครับนะ ไปกลับออกครับตู้กาชามีเพียงแค่นี้แหละนะฮะนะ แล้วก็รายละเอียดของ Events
どんな音楽が生まれるのか
นะครับ Events ในครั้งนี้นะครับก็
楽しみ。
ถ้าเราเล่นโหมด โหมดสีม่วงนี่เดี๋ยวต้องดูก่อนนะ แต้ม CP แต้ม CP ยังเหมือนเดิมนะครับก็คือใช้200 400แล้วก็800นะครับยังเหมือนเดิมเนาะโอเค ก็ต้องใช้แต้ม CP ในการเล่นนะครับก็สามารถเก็บได้จากการเล่นโหมด Free Live หรือ Multi Live นะครับนะนี่ก็สามารถเลือกได้เนาะโอเคมีเพลงใหม่มานะครับ1เพลงครับก็มีชื่อว่า Sweet On Now นะครับเป็นเพลงน่าจะเป็นเพลง original นะครับของ Afterglow เนาะเพลง original นะครับนะก็ โอ้ใช่ไหมน่าจะใช่เนาะ original ใช่จริงๆด้วยโอเค ระดับความยากนะครับนะ Easy 8 Normal 15 Hard 20 และ Expert 27 นะฮะก็ตามนั้นแหละครับเล่น Hard ดีกว่า <laughs> 27 ขอไม่หือแล้วกันนะฮะถ้าเป็น 26 นี่ยังพอโอเคอยู่นะส่วน On Your Mark ครับเป็นเพลง Original ของ Afterglow นะฮะก็เพิ่มระดับ Special นะครับ20 27 นะครับนะก็เรียกว่ายากกว่าเดิมขึ้นมานิดนึงนะครับส่วนเราก็เล่น Expert ดีกว่านะครับนะช่วงนี้ผมกำลัง ฝึกซ้อมเล่นเพลงระดับเลเวล 26 อยู่นะ27 นี่ขอผ่านแล้วกันนะครับนะแล้วก็อีกเพลงหนึ่งถ้าเป็นเพลง cover นะฮะเพลง Lightness นะครับอันนี้คือเขาแปลเป็นภาษาอังกฤษเนาะก็เพลงนี้นะครับความยากยังคงเท่าเดิมนะครับก็คือ 26 นะแต่ว่าเพิ่มโน้ตพิเศษเข้ามานะฮะก็ผมว่าน่าจะยากขึ้นกว่าเดิมนะฮะก็เล่นแบบ ปกติดีกว่านะครับนะโน้ตพิเศษของไม่เอาดีกว่าครับปวดหัว ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องของเพลงนะโอเคส่วนทางด้านของของรางวัลก็ผมน่าจะรีวิวไปแล้วมั้งเนาะ ก็โอเคซ้ำอีกทีกันแล้วกันนะครับนะ ก็สำหรับ Events ในครั้งนี้นะครับถ้าเราเก็บแต้มครบ 20,000 แต้มนะฮะเราก็จะได้เป็นชุดน้องโมกะจังนะครับเอาไปใส่กันเอาไปเล่นกัน 1 EA นะ ถ้าเราเก็บแต้มครบ 30,000 แต้มนะฮะเราก็จะได้เป็นสติกเกอร์น้องสกูชิเอ้ยสุกุมิจัง <laughs> ไม่ใช่สกูชินะฮะสุกุมิจัง ในวันฝนตกเนาะก็เอาไปเล่นกันสแปมกัน 1 EA นะครับนะโอเค ถ้าเราเก็บแต้มครบ 60,000 แต้มนะครับเราก็จะได้เป็นชุดของโทโมเอะนะครับเอาไปเล่นกัน 1 EA นะครับนะ แล้วก็การ์ดของรางวัลนะครับก็คือมิตาเกะรันนะครับ3ดาวนะก็นั่นแหละเป็นการ์ดแจกการ์ดเดียวใน Events ครั้งนี้นะครับนะเก็บแต้มครบ 100,000 แต้มนะครับส่วน skill เป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ มิตาเกะรันนะครับการ์ดแจก1เดียวของ Events ในครั้งนี้นะฮะเป็นการ์ด3ดาวการ์ดเขียวนะ skill ก็คือการกด good ขึ้นไปก็จะกลายเป็น perfect ทันทีนะฮะแล้วก็เพิ่มสกอร์อีก 20% เป็นเวลา 8 วินาทีนะนี่ส่วนทางด้านของรูปภาพก็นี่แหละครับตามสไตล์ของน้องรันจังนะครับนะส่วนรูปภาพนี้นะครับนี่ก็นั่นแหละครับรันจังกับเราของเพื่อนนะครับก็คือคนที่นั่งอยู่ตรงนี้ ก็คือโมกะจังส่วนที่กำลังเอามือยืนค้ำโต๊ะอยู่เนี่ยตรงนี้นะครับนี่ก็โทโมเอะนี่แหละนะครับเพราะว่านี่ผมสีแดงชัดเจนนะฮะใช่เลยนี่ครับก็ประมาณนี้นี่แหละนะครับโอเคส่วนชุดที่พวกเธอใส่น่าจะเป็นชุดหน้าร้อนนะน่าจะเป็นชุดหน้าร้อนของโรงเรียนนี้แล้วนะฮะก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับโอเค ก็ ประมาณนี้นะฮะน่าจะหมดแล้วเนาะโอเคต่อไปก็เรื่องของการจัดทีมครับ Events ในครั้งนี้นะครับเป็น Events Afterglow Only นะครับใช้การ์ดพระจันทร์ในการเล่นนะฮะก็โทโมเอะจะเป็นหัวหน้าทีมในครั้งนี้นะฮะนอกนั้นก็3ดาวหมดเลยนะครับโอเคก็คือผมเข้าไปดูแล้วแหละครับก็ไม่มีการ์ด4ดาวมากกว่านี้แล้วนะฮะมีแค่การ์ด3ดาวการ์ด4ดาวโทโมเอะแค่1เดียวนะฮะนอกนั้นก็3ดาวหมดเนาะ ครับเรียบร้อยก็น่าจะแค่นี้นะฮะนะสำหรับทางด้านของ รายละเอียด Events นะครับแล้วก็รายละเอียดของใหม่ที่เข้ามาใน patch นี้นะครับนะก็ต้องดูว่า Events ครั้งต่อไปเนี่ยการ์ด ตัวละครหรือว่าตู้กาชาเนี่ยจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมหรือว่าจะเป็นแบบนี้อีกนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะครับตอนนี้หมดเวลาแล้วนะครับนะก็ subscribe ไลค์แชร์กันได้นะครับก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ใน Events ครั้งถัดไปกันแล้วกันนะครับก็ผมจิ๊บ SakuraNene ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Now let me open the sky 溶け合ったバル触れてあらわになるほど Goodbye in the loneliness 壊れたリアリティ虹に黒を差し飛び立つ。今すぐ抜け出して正気な音色反転したコントラストで。